ล่าสุดงานเข้าแต้วอีกแล้ว หลังไปเล่นเซิร์ฟ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่หวานแรงแซงทุกคู่เลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วธนพร และแฟนหนุ่มไฮโซณัย เพราะสาดโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันแทบทุกวัน เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นตัวติดกันตลอด ล่าสุดไปเที่ยวทะเลกับแฟนหนุ่ม พร้อมโชว์ความแซ่บนุ่งบิกินี่สุดเซ็กซี่เล่นเซิร์ฟบอร์ด อวดความสตรองและหุ่นสุดเฟิร์ม ที่ฟิตออกกำลังกายมาเต็มที่ แต่ก็ยังไม่วายเจอคอมเมนต์แง่ลบถล่มว่า ดูพยายามอีกจนได้ โดนโจมตีสารพัด แถมแต่ละเม้นต์แรงๆทั้งนั้น ทำเอาชาวเน็ตอีกฝั่งเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ เข้ามาตั้งคำถามว่าทำไมคอมเมนต์แรงขนาดนี้ แล้วแต้วผิดตรงไหน ทำไมถึงโดนตามด่า โดยเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าว คอมเมนต์ว่า ทำไมบางคนถึงตามแซะนางไม่หยุด นางทำไรผิด เรื่องเลิกกับแฟน หรือเรื่องที่เขาไม่เรียบร้อยแบบในละครไม่ชอบ เต้นก็โดนด่า แต่งเซ็กซี่ก็โดนแซะอีก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็โดนด่าว่าพยายาม ต้องให้เขาทำในสิ่งที่คนอื่นชอบตลอดเวลาเลยหรอ ถึงถูกใจกัน บางคนก็เข้ามาชื่นชม อย่างเช่น หุ่นดีมากเวอร์ สวยงามจริงๆ เจ้าค่ะเจ้าแม่ เราชอบนางนะ นางสวย เก่ง ไปชมคลิปที่แต้วเล่นเซิร์ฟกันดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ